เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะที่บอกกันไว้ว่าพระอาจารย์ค่ะก็จะมีเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการอธิษฐานให้ประสบความสำเร็จแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงความสำเร็จอยากจะขอพระอาจารย์ค่ะได้ ให้ความเข้าใจกับคุณผู้ชมค่ะคือหลายท่านนะบอกว่าอธิษฐานแบบเยอะมากอธิษฐานตลอดเวลาแต่ว่าทำไมมันไม่สำเร็จสักทีเหมือนบุญไม่ช่วยอธิก็ไปโทษบุญละก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ได้ให้ความเข้าใจค่ะว่าทำไมอธิษฐานเท่าไหร่ชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
คือในประเด็นนี้คือ เหตุที่บางท่านทำบุญมาตลอดแล้วก็อธิษฐานควบคู่มาตลอดนะฮะแต่ก็ยังไม่ออกผลอย่างที่หวังสักทีเนี่ยบางคนก็เลยเกิดความท้อแท้แล้วก็คิดมากไปเลย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาดูก่อนข้อแรกคือ ในความคิดของเราว่าเราทำบุญมาก
ค่ะ
แต่มันอาจจะไม่มาก
อันนั้นคือในความคิดของเรา
ถ้าไป เป็นความคิดของเราเราคิดว่ามาก
<chuckles> ค่ะ
แต่อาจจะไม่มากเพราะอะไรเพราะว่าในหลักของการทำบุญนะมันมีอยู่3ประการใหญ่ๆการทำบุญ
ค่ะ
โดยเฉพาะให้ทาน
ค่ะ
วัตถุคือข้อแรกเนี่ยการทำบุญให้ทานจะได้บุญมากหนึ่งวัตถุต้องบริสุทธิ์
อื
คือข้าวของที่ได้มาเงินทองที่ได้มาต้องไม่ไปคดใครโกงให้มา
ม ค่ะ
ประกอบอาชีพสุจริตใช่ไหม ประการที่2เนี่ยคือเจตนาบริสุทธิ์ก็คือหวังบุญ ไม่ได้หวังชื่อเสียงหน้าตาเหมือนสสไปซื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ยไป
อืมค่ะ
ทำแล้วก็อันนั้นบุญน้อยมากเลยแล้วก็แบบการทำบุญเจตนาบริสุทธิ์ทั้งก่อนทำขณะทำหลังทำเนี่ยก็ต้องปิติเบิกบาน
ค่ะ
นะฮะเจตนาบริสุทธิ์อย่างนี้ และข้อ3เป็นข้อสำคัญทั้งผู้รับบุคคลบริสุทธิ์ข้อ3บุคคลบริสุทธิ์คือผู้รับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพระภิกษุสามเณร ก็ต้องมีศีลแล้วยิ่งท่านนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมด้วยท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมจิตท่านบริสุทธิ์มากทำบุญจะได้บุญเยอะ
ค่ะ อื
แต่เราผู้ทำบุญเอง
มค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
มันถึงจะได้บุญเยอะ นะฮะต้องประกอบกัน3ข้อนี้แล้วบุญก็จะเยอะทีนี้ยังไม่เห็นผลมันก็ต้องประกอบกันว่าบุญเก่าข้ามชาติที่แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาซึ่งเราไม่เห็นแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้ถ้าเราไม่มีรู้มีญาณเหมือนครูบาอาจารย์
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องตระหนักตรงนี้ว่าของเก่าถ้าน้ำมันจะเต็มแก้วเนี่ยเติมนิดเดียว
ค่ะ
มันก็ล้นแต่ถ้าน้ำมันอยู่กลางๆหรือก้นแก้วเนี่ยก็ต้องเติมไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ความเพียรความอดทนต้องรอนิดนึงจะรวยเป็นเศรษฐี ก็ข้างนอกก็บอกว่าเศรษฐีอะไรอายุน้อย100 ล้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ฝันจะมีอยู่แค่ประมาณก็ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก
อืมค่ะ
ไอ้ที่หวังไว้อะ
ค่ะ
กลุ่มใหญ่ก็กลุ่ม100 คนเนี่ยมันได้สัก10 คนก็เก่งแล้วนี่คือธรรมชาติของมนุษย์
อืม ค่ะ
ข้างนอกวัดจากข้างนอกเลยที่เขาก็คุยกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นบางทีเราก็ต้องมองความเป็นจริง นะแล้วอย่าไปทุกข์เพราะว่าคนที่ เข้าใจความจริงเขาค่อยๆเติมไปนะเติมบุญทีนี้มันมีกรณีพิเศษว่าถ้าจะให้ได้บุญมากเนี่ยก็อย่างสมัยพุทธกาลพระปัจเจกพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
หรือพระอรหันต์เนี่ยท่านเข้านิโรธสมาบัติแล้วก็ออกจากนิโรธแล้วใส่บาตรเนี่ย
อืม โอ้โฮ
จะออกผลเร็วมากภายใน7วันเลย
อันนี้เหมือนแจ็กพอตเหมือนได้รางวัลแจ็กพอต
<laughs> เหมือนแจ็คพอตใช่
<chuckles>
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
องค์ไหนพระอรหันต์นะปัจจุบันนั้นเนาะ
อืมค่ะ
ก็ต้องลองค่อยๆเนาะ
ค่ะ
ค่อยๆทำไปแต่ยังไง พระสุปฏิปันโนที่เราศรัทธานั่งสมาธิเยอะ
ค่ะ
เราเห็นท่านทำจริงอันนี้ก็จะเป็นเนื้อนาบุญที่ดีแล้วล่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็ประการที่2เนี่ยบางทีเราหวังคือเราต้องเข้าใจว่าบางทีเราหวังผลอย่างนี้เช่น ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
อยากหายจากโรคภัยไข้เจ็บให้ทุเลาเบาบางแต่เรากลับไปทำบุญผิดประเภทเช่น ไปทำบุญถวายหนังสือ
อื
<laughs> ตำราเรียนหนังสือธรรมะ
ม ค่ะ
มันให้ปัญญาแต่มันไม่ได้ช่วยทุเลาเรื่องของกรรมของความเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าใช้ให้ป่วยก็ต้องถวายยา
ค่ะ อืม อ๋อคิลานเภสัช
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษานะ
ค่ะ
เราก็ต้องไปลองศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ ทำยังไงคะพระอาจารย์อันนี้เรารู้เหตุผลแล้วว่าอ๋อทำไมมันไม่สำเร็จเราก็รู้ว่าเรื่องของบุญที่ทำใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องของ เนื้อนาบุญวัตถุหรือว่าตัวเราเองด้วยทีนี้พระอาจารย์คะถ้าเราอยากจะอธิษฐานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ใช่ คือสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ ได้แนะไว้ได้สอนไว้พอสมควรที่จับได้เป็น2ข้อใหญ่
ค่ะ
คือข้อแรกเนี่ยต้องขอให้ละเว้นจากความคิดที่แบบทำให้ใจเราเศร้าหมอง
ค่ะ
เพราะบางทีเรามีศีลนะ
อืม ค่ะ
คนที่เข้าวัดหรือไม่เข้าวัดแต่ตั้งใจเป็นคนดีมีศีลก็มีอยู่ในสังคม แต่ว่าการที่เอาใจเนี่ยไปคิดในเรื่องที่แบบทำให้ตัวเองเศร้าหมองหม่นหมองเนี่ย
อืมค่ะ
นี่มันตัวกั้นเลยนะบุญมันไม่เข้า
ค่ะ
มันหมองดีไม่ดีบาปมันจะแทรกเข้ามาเรื่อยๆคิดพูดแต่เรื่องที่ใสๆที่เป็นเรื่องที่ไม่เป็นบาปอกุศล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมันมีกรณีนิดนึงที่เป็นเคสที่หลวงพ่อเคยพูดถึง
ค่ะ
มันคนนี้มีสิทธิ์รวย
ค่ะ
แต่เขาไปยุ่งกับพวกการพนัน ขวางเลยเต็มที่เลยทั้งที่บุญเนี่ย รวยได้
อ๋อ
ตรงนี้ต้องจับหลักให้แม่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนข้อที่2เนี่ยเรื่องหนึ่งเนี่ยคิดพูดอย่าให้ไปเศร้าหมอง
ค่ะ
เรื่องร้ายๆ แม้แต่ไป ดูเรื่องข่าวถ้าดูแล้วใจเป็นกลางได้เก็บข้อมูลก็ดูไปแต่ดูแล้วอารมณ์ร่วมเต็มที่เนี่ยหมองไปเลยพูดแรงพูดใจไปด้วย
ค่ะ
ก็ต้องระวัง
อืมค่ะ
นะฮะดูข่าวก็ให้ระวังสองเนี่ยคือหมั่นนึกถึงบุญที่ เราทำบ่อยๆนี่เป็นหลักที่ครูบาอาจารย์ให้เลยคุณครูแม่ใหญ่ให้
ค่ะ
นึกถึงบุญบ่อยๆและอธิษฐานซ้ำ
อืม ค่ะ
ๆนะนึกถึงบุญบ่อยๆอ่านซ้ำๆผลจะเกิดเร็วและก็เกิดเต็มที่ด้วย นี่คือหลักวิชาเลยที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้
อืม ค่ะ
แต่ถ้านานๆนึกทีและนานๆอธิษฐานทีทั้งช้าและก็ผลก็ไม่เต็มที่ด้วยนะ
<chuckles> อืมค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จค่ะและคำอธิษฐานหลักสำคัญพระอาจารย์บอกวันนี้มีมาฝากคุณผู้ชมด้วย
อ๋อฮะ
คำอธิษฐานหลักสำคัญเป็นยังไงคะพระอาจารย์
จะมีคำอธิษฐานสำคัญอยู่ที่เวลาอธิษฐานไม่ควรหลุด
ค่ะ ค่ะ
นะถ้ามีเวลาน้อยก็อธิษฐานได้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคำอธิษฐาน5ข้อ
ค่ะ
แต่เป็นข้อสำคัญมาก ข้อหนึ่งคือขอให้เกิดในดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ ตรงนี้ขอขยายความนิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราเกิดมาเราไม่เจอพุทธศาสนาไปเกิดในประเทศที่มีศาสนาพุทธเลย เราจะไม่ได้คำตอบว่าเราเกิดมาทำไมมันยุ่งตรงนี้
ค่ะ
พอไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมมันก็คิดไปตามอารมณ์ตามกิเลส
ค่ะ
อ่ะเกิดมาโอ้รวยก็บำรุงบำเรอตัวเอง มีแฟนมีเยอะมี
อืม ค่ะ
รวยก็โกงก็ได้ให้รวย
ก็ ค่ะ
บุญเก่ามีมันหนุนให้ได้แต่เราก็จะก่อเวรก่อบาปหรือบางคนก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าทำ ไม่สร้างบุญชีวิตเหมือนคนแม้คนพุทธเราเนี่ยไม่ได้ศึกษาไม่รู้เป้าหมาย
ค่ะ
ก็จะไม่ได้มาสร้างบุญเลย
ค่ะ
ชีวิตก็กินบุญเก่าไปอันนี้ก็น่าเป็นห่วง
อืม
รวยชาตินี้แต่ชาติหน้าล่ะบุญมันน้อยลงไปเรื่อยมันจะหย่อนไปเรื่อยฐานะ
ค่ะ
การเงินการงานเศรษฐกิจจะลำบากไปเรื่อยๆและยิ่งไม่มีจนและไม่ทำบุญหนักเข้าไปอีกจนหนักเข้าไปอีกชาติต่อไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะข้อ2คือขอให้เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะหลายคนเกิดดินแดนพุทธศาสนา
ค่ะ
แต่ครอบครัวไม่เข้าวัด แค่นั้นแหละเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยจะเข้าวัดจะมาศึกษาธรรมะพ่อแม่ก็ไม่อยากให้มายิ่งอยากจะบวชบางทีไม่ให้เลย
อืม ค่ะ อื
เพราะว่าเธอต้องอยู่บ้านเธอต้องช่วยงานพ่อแม่เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็อยากเป็นพุทธพรหมจรรย์อยากแต่แม่เนี่ยเขาแบบติดโลกมากหาแฟนให้แล้ว
ม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เธอมาแต่งงานเนี่ยรวยด้วยนะเรียบร้อยเลยขวางกันไปขวางกันมาลำบากมากสร้างบุญสร้างความดียากมากเพราะนั้น
อ๋อค่ะ อืม
ข้อนี้ก็ควรอธิษฐาน
ค่ะ
3คือขออย่าให้เจอคนพาล คนไม่มีศีลไม่มีธรรมอันนี้ก็ได้ขยายความไปช่วงก่อนไปแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้อ4ก็สิ่งใดเป็นบาปอกุศลอย่าได้ไปคิดอย่าได้ไปพูดอย่าได้ไปทำนะสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้ได้คิดได้พูดได้ทำแล้วก็
อืมค่ะ
ให้ได้ทำสำเร็จโดยสะดวกโดยง่ายดายตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งหมดอายุขัย
อืม
อันนี้เนี่ยอธิษฐานให้มันรัดกุมรอบคอบอย่างนี้เลย
ค่ะ
ข้อสุดท้ายก็คือขอให้ บรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่ายโดยเร็วพลันนี่คือ สิ่งที่คนอธิษฐานทุกครั้งเลยข้อ5นี้ก็อธิษฐานกันอยู่แล้วเป็นประเพณีของคน ชาวพุทธเราอยู่แล้ว
ค่ะโอ้โฮดีมากๆเลยค่ะพระอาจารย์คะในช่วงท้ายของรายการก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็
นะ
ฟังข้อมูลที่พระอาจารย์นะคะนำมาเล่านำมาแบ่งปันในวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆคือได้ทุกแง่ทุกมุมนะคะในช่วงท้ายรายการค่ะพระอาจารย์สุภเกียรติค่ะอยากจะขอพระอาจารย์ได้ฝากข้อคิดถึงผู้รับชมรายการค่ะ
ฮะเจริญพร การอธิษฐานคือการวางแผนการตั้งผังสำเร็จในชีวิตของเราให้ชีวิตของเรานั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้เราสามารถได้พ้นทุกข์จากสังสารวัฏได้อย่างไวที่สุดดังนั้นการอธิษฐานก็ควรทำให้ได้ตามหลักวิชาเพื่อเราจะได้มีความสุขความสำเร็จดังที่เราปรารถนาอธิษฐานตั้งผังวางชีวิตเป็นเข็มทิศนำทางสว่างไสว ทุกๆสิ่งสำเร็จเสร็จที่ใจเมื่อใจใสก็สมหวังตั้งใจปองเจริญพร
สาธุค่ะพระอาจารย์อนุชาค่ะขอพระอาจารย์ได้เมตตาฝากข้อคิดถึงผู้รับชมรายการค่ะ
อธิษฐานจิตเนี่ยนอกจากเป็นการตั้งเป้าหมายใช้บุญให้ส่งผลให้สู่ให้ชีวิตสมบูรณ์สร้างบารมีได้สะดวกและบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันยังมีอธิษฐานเพื่อแก้ปัญหาชีวิตได้
อืมค่ะ
เช่น เราอยู่ร่วมอาจจะร่วม
อาเพื่อนร่วมงาน
ชายคาเดียวกันร่วมห้องร่วมงาน
ร่วมบ้านร่วมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมที่พักเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ เวลาจะเตือนจะบอกอะไรก็ใช้กระแทกกระทัน
อืม ค่ะ
ทำให้เราทุกข์มากแล้วก็ไม่สบายใจบางทีก็หงุดหงิดไปเลย
อ๋อ ค่ะ
อารมณ์กำลังดีๆจะนั่งสมาธิจะทำความดี
<chuckles>
ก็มีบางท่านก็ได้ไปเก็บข้อมูลมาเหมือนกันว่าบางท่านก็หมั่นอธิษฐานแต่ว่าบางทีก็
ค่ะ
ยังไม่เห็นผลก็เลย ไปที่เจดีย์แล้วก็เดินพีทักษิณแล้วก็สวดธรรมจักรสวดทีเนี่ยได้สอบถามแล้วสวดที2
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วพอพลังบุญพลังจิตสะอาดเต็มที่อธิษฐานปรากฏว่าคลี่คลายลงไปเรื่อยๆเป็นลำดับจากที่โดนว่าโดนจุกจิกจู้จี้แล้วก็รุนแรงพูดแรงๆปรากฏว่าทุกวันนี้ไม่พูดไม่ว่าเลยเปลี่ยนเป็นคนละคน
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือการแก้
ค่ะ
โดยการใช้บุญที่เราได้สวดมนต์ภาวนา
อืมค่ะ
และจิตเราสะอาดมากๆอธิษฐานมันก็สามารถคลี่คลายปัญหานั้นได้
ค่ะ
นะฮะ หรือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บถ้าเราทำบุญแล้วเราก็ให้อุทิศส่วนกุศลไป ให้แก่ผู้ที่เคยเป็นคู่กรรมคู่เวรและอธิษฐานขอให้ทุเลาเบาบางให้เจอหมอดียาดีอันนี้ก็
ค่ะ
มีผล
มีผลค่ะอ๋อค่ะ
ช่วยได้เหมือนกันนะฮะก็ขอสรุปไปที่จะเป็นประโยชน์อย่างนี้หรือแม้การงานก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานให้การงาน ให้ลงตัวให้เจอแต่คนที่มาช่วยงานได้ดีมีศีลมีธรรมมันก็ช่วยได้เหมือนกันมีผลเหมือนกัน
ค่ะ อืมก็ให้เราแบบว่าหมั่นสั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานซ้ำๆย้ำๆค่ะ
อธิษฐานในแนวทางที่เราต้องปรารถนาโดยหลักใหญ่คือมุ่งพระนิพพาน
ค่ะก็คือนอกจากว่าเราจะมีเป้าหมายระยะยาวก็คือเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วอย่างปัญหาในชีวิตของเราที่เราประสบพบเจอเราก็สามารถทำบุญแล้วก็อธิษฐานได้นะคะแล้วก็มีคนที่
ใช้บุญได้ ใช้บุญได้
ก็ บางคนเนี่ยคือส่วนใหญ่จะอธิษฐานแค่ปัจจุบันจะไม่ค่อยอธิษฐานยาวเหมือนที่พระอาจารย์แนะนำมาหรือบางคนก็อธิษฐานแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าใจลึกซึ้งแต่ว่าพอมาวันนี้เราก็ได้เห็น วิธีการอธิษฐานทั้งระยะยาวแล้วก็ปัจจุบันแบบเฉพาะหน้านะคะก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ความรู้จากพระอาจารย์นะคะก็ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะคะ
เจริญพร
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการอธิษฐานให้ได้ผลจริงนะคะเคล็ดลับที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปท่านได้ให้เราไว้นั่นก็คือในเรื่องของใจนะคะเพราะว่า ใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ค่ะก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะที่พระอาจารย์บอกว่าอย่าให้ใจเศร้าหมองนะคะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะที่สถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าสังคมเราไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรเข้ามาค่ะเรารับรู้ได้นะคะแต่ว่าเราอย่าเก็บมาให้ใจของเราเศร้าหมองนะคะก็คือ ให้เราค่ะหมั่นสั่งสมบุญเอาใจไว้อยู่ในบุญนะคะและช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาใจในการปฏิบัติธรรมกันอย่างสม่ำเสมอนะซึ่งบรรยากาศตอนนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ในบุญมากๆนะคะอะไรที่ดีๆก็จะได้ส่งผลได้ง่ายค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ